สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับรถ Everest สี Red Candy นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเบลพาดูรอบคันกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ดั้งเดิมของเขาเนี่ยเขาคือรุ่น Everest Titanium Plus ขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ราคาตัวรถ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน สีเดิมๆของเขาคือสีขาวมุกเพิ่มอีก หมื่นสองพัน แต่ว่าสีขาวมุกเขาไม่เอานะคะ คันนี้แรปสีใหม่รอบคันเลยนะคะ เป็น Red Candy บอกเลยว่าหล่อสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็เป็นคันแรกด้วยที่ทำสีแบบนี้ค่ะคันนี้นะคะมาด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ค่ะ จับคู่เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ แรงม้า สองร้อยสิบ แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็จัดทรงได้หล่อมากๆ เดี๋ยวเบลพาดูกันทีละจุดเลยค่ะ ว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรให้กับตัวรถบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าค่ะ คันนี้ไทเทเนียมนะ แต่ว่าเขาเอากระจังหน้ารุ่นสปอร์ตมาใส่ค่ะ ให้ความดุดันนะคะ แล้วก็ดูเรียบหรูมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ คันนี้เนี่ยเราแรปสีรอบคันนะคะ แล้วก็มีการเก็บงานบอกเลยว่าละเอียดมากๆนะคะ ดูจากคางค่ะ คางคันนี้นะคะ เราก็มีการแรปในส่วนของตัวคางกันชนหน้าค่ะ ให้เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อรับกับในส่วนของตัวกระจังหน้าค่ะสำหรับไฟหน้าทรง C-cam นะคะ มีการติดชุดครอบไฟหน้าค่ะ แล้วเราก็ทำชุดครอบไฟหน้าให้เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ มาดูความหล่อด้านข้างค่ะสำหรับด้านข้างเนี่ยคิ้วซุ้มล้อปกติจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้เราก็เก็บงานเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับทรงรถนะคะ คันนี้ ยางเนี่ยบอกเลยว่ามองผ่านๆเหมือนเป็นยาง highway terrain ปกติใช่ไหมคะ แต่คันนี้ไม่ใช่นะ คันนี้เราเลือกใช้ยางเป็น Michelin Primacy นะคะ เอส ยู วี สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ และแน่นอนค่ะ ต้องจับคู่ล้อหล่อๆกับแบรนด์เวคค่ะ อันนี้เป็น วี เอฟ ศูนย์สามสอง นะคะ ยาง Michelin Primacy เอส ยู วี ดียังไง อันนี้นะคะเป็นยาง Highway Terrain แต่เขาเรียกว่ายางสปอร์ตค่ะ ขับได้ดีทั้งถนนเรียบถนนขรุขระและขอบอกเลยจุดเด่นคือรีดน้ำได้ดีค่ะสำหรับพี่ๆที่ขับรถนะคะ แบรนด์นี้นะคะบอกเลยว่าเบลแนะนำค่ะสำหรับการจดทรงนะคะคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนชุดโช้คค่ะ เป็นโช้ค Profender OEM สองจุดห้า นะคะ มาพร้อมตัว sub tank ปีกนกนะคะ ครบเซตเลยและคันนี้มีการโหลดความสูงตัวรถลง หนึ่ง นิ้วนะคะ จัดทรงแบบนี้นะคะ ขับดีเกาะถนนแน่นอนนะคะ ด้านข้างค่ะ เดี๋ยวขอให้ดูนิดนึงกระจกมองข้าง อันนี้ก็มีการเก็บงานเช่นเดียวกันค่ะ เราเก็บในส่วนของงานโครเมียมตัวรถทั้งหมดนะคะ ที่กระจกมองข้าง แก้มด้านข้าง รวมถึงราวหลังคาด้านบนนะคะสำหรับคันนี้แก้มนี้โลโก้ไม่ได้หายไปไหน แต่คันนี้คือ Euro Five นั่นเองค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะมีการแรปสีครึ่งคันด้วยนะคะ เลือกใช้ครึ่งคันเป็นการแรปแบบดำด้านค่ะ แต่ในส่วนของตัวราวหลังคาเนี่ยเราเลือกตัดเป็นแรปดำเงานะคะ บอกเลยว่าทรงนี้นะคะแรปลงตัวสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังค่ะคันนี้นะคะก็จัดทรงโหลดหน้า หนึ่ง นิ้วหลัง หนึ่ง นิ้วนะคะ มาดูไฟท้ายค่ะ ความพีคยังไม่หมดนะคะสำหรับด้านท้ายรถของคันนี้นะคะ มีการติดในส่วนของตัวชุดไฟท้ายแบบคาเยนนั่นเองนะคะ นี่เลยไฟท้ายคาดยาวค่ะ พร้อมกับตัวหนังสือ Everest นะคะ ซึ่งติดในขณะที่เราเหยียบเบรกแล้วก็ถอยหลังนะคะ บอกเลยว่าเด่นสุดๆค่ะ ขับไปไหนนะ ใครๆก็ต้องมองนะคะสำหรับฝาท้ายของรุ่นนี้เขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เบาะที่สามก็เป็นปรับพับไฟฟ้าค่ะ และสิ่งสุดท้ายสำหรับคันนี้ค่ะ ปลายท่อค่ะ คันนี้มีการเปลี่ยนท่อนะคะ เป็นท่อ เจ ที ซี ค่ะ ซึ่งท่อ เจ ที ซี เขารองรับรถที่เป็น Euro Five แล้วนะคะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่กำลังมองหารถอยากขับรถเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะคะ โทรหาเบล ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเบลนะคะ สวัสดีค่ะ